สมการ อสมการเราซัดเลย ทีนี้สิ่งที่เป็นคนบ่งบอกว่าไอ้ข้อนี้คือการแก้อสมการน้องต้องสังเกตเครื่องหมาย เครื่องหมายของเขาจะเป็นมากกว่า น้อยกว่า มากกว่าเท่ากับ แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ นี่คือเครื่องหมายที่เป็นคนบ่งบอกว่าไอ้เรื่องนี้บทนี้ข้อนี้ที่น้องกำลังเจอเนี่ยมึงคืออสมการ ทันไหมแล้วพอน้องรู้แล้วว่าเฮ้ยไอ้ข้อที่เรากำลังเจออยู่เนี่ยมึงคืออสมการวิธีแก้ได้ทุกข้อเลยนะ มี3ขั้นตอน วิธีแก้อสมการได้ทุกข้อเลยนะมี3ขั้นตอนน้องจดน้องทำตาม3ขั้นตอนนี้แก้ได้หมดเพราะพี่ทำไอ้3ขั้นตอนนี้เหมือนกันขั้นตอนที่1ขั้นตอนที่1เขาเรียกว่าย้ายข้างให้ด้านขวาเป็นศูนย์น้องจดตามได้เลย ย้ายข้าง ให้ ด้านขวา เป็นศูนย์ ย้ายข้างให้ด้านขวาเป็นศูนย์ทำยังไงก็ได้มาถึงไอ้ขวาเป็นศูนย์ก่อน หลังจากนั้นพอน้องจัดแจงทำให้ด้านขวาเป็นเลขศูนย์แล้วน้องมาทำการแยกตัวประกอบ น้องมาทำการแยกตัวประกอบฝั่งซ้ายพี่จะเขียนว่าแยก ตัวประกอบ แยกตัวประกอบ แยกตัวประกอบคือยังไงพี่เป็นวงเล็บวงเล็บวงเล็บคูณกันจะกี่วงเล็บก็ได้ขึ้นอยู่กับโจทย์จะ2วงเล็บคูณกัน3วงเล็บคูณกัน4ก็ได้หมดเลยขึ้นอยู่กับโจทย์แต่พี่ขอยกตัวอย่างเป็น2วงเล็บคูณกัน เป็น2วงเล็บคูณกัน ซึ่ง วิธีเช็คว่าเราแยกตัวประกอบเสร็จหรือยังเนี่ย ให้น้องดูข้างในวงเล็บมันต้องเป็น x กำลังหนึ่งมันต้องเป็น x กำลังหนึ่ง ถ้า x กำลังหนึ่งก็คือ x เฉยๆทันไหม x กำลังหนึ่งก็คือ x เฉยๆถ้าในวงเล็บนะเป็น x เฉยๆแสดงว่าแยกตัวประกอบเสร็จแล้วข้างหน้าจะเป็นเลขอะไรก็ได้พี่ชอบตั้งชื่อให้เขาเป็นสี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม นี่คือการแยกตัวประกอบเสร็จแล้ว ทันไหมนี่คือการแยกตัวประกอบเสร็จแล้ว x แม่งต้องเป็นกำลังหนึ่งข้างหน้าเลขอะไรกูไม่สนใจแค่มันเป็น x เฉยๆถือว่าแยกตัวประกอบเสร็จแล้ว ถัดไปขั้นตอนสุดท้ายขั้นตอนที่3พี่จะเรียกว่าจับแต่ละก้อนเท่ากับศูนย์ จับ แต่ละ ก้อน เท่ากับศูนย์ อะไรคือก้อนวะพี่ ก้อนคืออย่างนี้นี่คือก้อน เนี่ยนี่คือนี่ไอ้ที่พี่ไฮไลท์สีชมพูคือก้อนเอาแต่ละก้อนเนี่ยเอาแต่ละก้อนเนี่ย เอาแต่ละก้อนเอาแต่ละก้อนไปเท่ากับศูนย์เพื่อหาค่า x ลงเส้นจำนวน เพื่อ หา ค่า x ลงเส้นจำนวนจบแล้ว3ขั้นตอนที่ใช้ในการแก้อสมการในทุกข้อใครเพิ่งมาแคปไปได้เลยนะแต่ใครจดเสร็จแล้วพิมพ์ตอง8ให้หน่อย วันนี้นานปะวะ ไม่นานพี่สรุปมาสองหน้า ไปแล้วหน้าหนึ่งไปแล้วหน้าหนึ่งขาดอีกสองหน้า ขาดอีกสองหน้าพี่สรุปมาสองหน้า ไปเริ่มมานะเริ่มมานะ โอเค หนึ่งสองสามใครเพิ่งมาแคปไว้ก่อนยังไม่เสร็จยังไงก็ไม่เป็นไรแคปไว้แล้วก็เดี๋ยวทุกข้อพี่จะทำตามขั้นตอนนี้หมดข้อหนึ่งเอาเลยแล้วกันนะขอบคุณมากทุกคนข้อจริงๆทุกข้อเป็นสมการหมดเพราะเครื่องหมายมันเป็นตัวบอกอย่างข้อหนึ่งเป็นเครื่องหมายน้อยกว่าเท่ากับแต่พี่สังเกตแล้วว่าพอมันเป็นอสมการใช่ไหมขั้นตอนแรกคือการทำให้ด้านขวาเป็นเลขศูนย์คือการย้ายข้างพี่ก็ต้องย้ายไอ้20ที่มันเป็นบวกอยู่ คือย้ายไปลบทันไหมย้ายมาลบ ย้ายจาก20มาเป็นลบ20แสดงว่าฝั่งซ้ายของน้องอ่ะมันจะเป็น x กำลังสอง บวก x ลบ20แล้วก็น้อยกว่าเท่ากับ0เฮ้ย ขั้นตอนแรกจบแล้ว ทำให้ด้านขวาเป็นเลขศูนย์ หลังจากนั้นขั้นตอนที่2พี่บอกว่าเป็นการแยกตัวประกอบฝั่งซ้ายไอ้นี่สมการกำลังสองใช่ไหม แยกสองวงเล็บ แยกสองวงเล็บเลยน้องก็จัดเลยสองวงเล็บ แยกเลยสองวงเล็บ ทีนี้วิธีมองน้องมองแบบนี้ น้องก็ต้องมองว่า ใครวะที่แม่งคูณกันได้ x กำลังสองมึงก็ต้อง x กับ x ทันพี่ไหมมึงก็ต้อง x กับ x และหลังจากนั้นไอ้เลขคู่หลังอะเลขคู่หลังคือตำแหน่งนี้พี่จะค่อยๆไปค่อยๆทวนให้นะถ้าใครพอได้แล้วทำได้แล้วล่วงหน้าเลยนะ แล้วก็มาเช็คกับพี่ทีนี้ไอ้คู่หลังอะพี่ก็ต้องนึกแล้วว่าใครที่มันคูณกันได้ลบ20และสองคนนั้นมันจะต้องรวมกันได้บวกหนึ่งก็คือเลขหน้า x คูณกันได้ลบ20รวมบวกกันได้เลขหนึ่ง ใครวะแม่งก็ต้อง5กับ4ซึ่งคำตอบที่ได้อะมันจะเป็นบวก5กับลบ4ทันพี่ไหม เพราะว่าไอ้บวก5กับลบ4อ่ะมันคูณกันได้ลบ20และสองคนนี้มันรวมกันอ่ะได้สัมประสิทธิ์หน้า x คือได้บวกหนึ่ง นี่คือจบแล้ว และพี่ว่าขั้นตอนที่2น้องจบแล้วเพราะว่าแต่ละวงเล็บแต่ละวงเล็บมันเป็น x กำลังหนึ่งหมดแล้วอ่ะมันถือว่าแยกตัวประกอบเสร็จแล้วน้องไปขั้นตอน3ได้เลยขั้นตอน3พี่บอกว่ายังไงนะ จับแต่ละก้อน เท่ากับ0น้อง x บวก5เท่ากับ0ย้าย5ไปติดลบ x ตอบลบ5ทันพี่ไหม แล้วก็จับแต่ละก้อนเท่ากับ0น้องก็จะได้ x ลบ4เท่ากับ0เอาลบ4ไปเป็นบวก4 x ของน้องได้4แสดงว่าตอนนี้ค่า x ของน้องที่พร้อมจะลงเส้นจำนวนมีทั้งหมด2ค่าลบ5กับ4บนเส้นจำนวนเราจะใส่เลขน้อยขึ้นก่อนก็คือเลขลบ5น้องก็จัดเลยเป็นเลขลบ5เห็นพี่ไหม ซัดเลยนะเลขลบ5แล้วก็ตามด้วยเลข4ทีนี้ต่อนะ เสร็จแล้ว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  ที่ไปดูเครื่องหมายอสมการของตัวโจทย์ว่ามันมีเท่ากับหรือไม่มีซึ่งมันมีเท่ากับ ใช่ไหมมันเป็นน้อยมันมีเท่ากับ ถ้ามันมีเท่ากับแสดงว่าเราต้องระบายทึบค่า x ที่ลงบนเส้นจำนวนแสดงว่าไอ้ลบ5ไอ้4มึงต้องระบายทึบเพราะมีเท่ากับเราจะระบายทึบค่า x บนเส้นจำนวน แล้วทีนี้พี่พูดต่อนะ ปกติแล้วน้องจำไปเลยเราจะใส่เครื่องหมายบนเส้นจำนวนโดยเราจะเริ่มจากด้านขวาก่อน เราจะเริ่มใส่เครื่องหมายจากด้านขวาก่อนซึ่งโดยปกติแล้วเวลาเราใส่เครื่องหมายบนเส้นจำนวนเราก็จะใส่บวก ใส่ลบ แล้วก็ใส่บวกลักษณะนี้ใครรู้เรื่องตามทันพิมพ์ตองหนึ่งให้หน่อย แบบนี้เลยนี่แบบนี้เลย แบบนี้เลย ทีนี้ พี่ขอข้อหนึ่งได้ไหม ได้ไหมได้ไหม ขอข้อหนึ่งได้ไหม ขอข้อหนึ่งคืออยากอธิบายให้น้องเข้าใจว่าคือหลายคนไม่รู้ว่าไอ้บวกลบบวกอะ มันมาจากไหนวะพี่ เออ มันมาจากไหนวะพี่ขออธิบายที่ไปที่มาให้น้องฟังข้อแรกข้อหนึ่งได้ไหมและนอกจากนั้นที่เหลือทุกข้อ มันจะทำเหมือนเดิมหมดซึ่งข้อดีของการรู้ที่ไปที่มาคือ ไม่ว่าน้องจะไปเจอโจทย์ประหลาดแค่ไหนอะ น้องก็ใส่ได้หมดว่ามันจะเป็นบวกเป็นลบเป็นบวกน้องจะทำได้ทุกข้อเลยถ้าน้องรู้ที่ไปที่มาเดี๋ยวพี่จะขอเล่าที่ไปที่มาข้อหนึ่งแต่ถ้าใครรู้แล้วก็ล่วงหน้าได้เลยเดี๋ยวมาลุยกันว่าที่ไปที่มาคืออะไร ทีนี้ที่ไปที่มาของเครื่องหมายบวกบวกบนเส้นจำนวนมาจากไหนรู้ไหมน้องน้องน้องดูตามพี่นะ น้องเห็นโซนนี้ไหมน้องเห็นโซนนี้ไหม โซนเนี้ย มันคือโซนด้านขวาของเลข4ซึ่งพอเป็นโซนด้านขวาของเลข4อ่ะมันคือคนที่เยอะกว่า4ซึ่งคนที่เยอะกว่า4อ่ะโอ้โห5 6 7 8 10 12 15 100 1ล้านใครก็ได้สุ่มเข้ามาเลขหนึ่งซึ่งพี่ ใช้เลข5แล้วกันเพราะพี่ขี้เกียจคิดเยอะ พอหลังจากน้องสุ่มเลข5มาแล้วนะจริงๆเลขอะไรก็ได้10 100 1,000ให้เยอะกว่า4เพราะมันคือด้านขวาของ4ทันไหมทีนี้หลังจากสุ่มแล้วทำยังไงวะพี่ไปแทนในบรรทัดแยกตัวประกอบคือบรรทัดที่พี่ตีกรอบสีฟ้าบรรทัดนี้เห็นไหมบรรทัดนี้บรรทัดนี้ บรรทัดที่พี่ตีกรอบสีฟ้า ทำการแทน x เป็น5เข้าไปน้องดูตามพี่นะอย่าเพิ่งจบนะเดี๋ยวไม่ทัน ซึ่งพอแทน x เป็น5เนี่ยมันจะเป็น5บวก5ได้10 10เป็นค่าบวก และหลังจากนั้นน้องก็แทน5เข้าไปอีกก้อนหนึ่งมันจะกลายเป็น5ลบ4ได้1 1ก็เป็นค่าบวกซึ่งบวกคูณบวก ก็ได้เลขบวกมันก็เลยใส่เครื่องหมายบวกเนี่ยถ้าเกิดว่าน้องรู้ที่ไปที่มาว่าแบบไอ้บวกลบบวกบนเส้นจำนวนมาจากไหนอะน้องจะทำได้ทุกข้อทุกแนวเลย ไม่ว่าแยกตัวประกอบแม่งจะมาในรูปเลขยกกำลังหรือจะมาเป็นติดล็อกติดวัดกำลังคู่กำลังคี่หน้า x ติดลบน้องจะทำได้หมดทุกแนวเลยถ้าเรารู้ที่ไปที่มาว่าแต่ละอันแม่งมาอย่างไร ทันพี่ไหม เอาใหม่เผื่อใครไม่ทันถัดมา พี่อยากรู้ว่าไอ้ลบตรงเนี้ยมาจากไหน น้องก็ทำการสุ่มค่า x ที่อยู่ระหว่างลบ5กับ4ใครวะที่อยู่ระหว่างลบ5กับ4เอาจริงๆนะพี่นึกถึงเลข0แต่จริงๆใครก็ได้ลบ4ลบ3ลบ2ลบ1 0ใครก็ได้พี่ชอบเลข0พี่ว่ามันง่าย และเหมือนเดิมเอาเลข0เอาเลข0ไปแทนในบรรทัดแยกตัวประกอบ แทนในบรรทัดแยกตัวประกอบคือบรรทัดที่พี่ตีกรอบสีฟ้าเจอ x เจอ x ยัดเป็น0ให้หมดน้องดูก้อนแรกพอแทน x เป็น0 0บวก5ได้เลข5 5เป็นค่าบวกน้องก็จัดเลยมึงคือเครื่อง ถัดมาน้องแทน x เป็น0 0ลบ4เฮ้ยมึงคือเลขลบนี่ใช่ไหมลบ4คือเลขลบน้องก็จัดเลยเป็นเครื่องหมายลบ เสร็จแล้วบวกคูณลบเลขบวกคูณเลขลบยังไงก็ต้องได้เลขลบเราก็เลยใส่เลขลบ บนเส้นจำนวนใส่เครื่องหมายลบบนเส้นจำนวน ทันพี่ไหม สุดท้าย น้องถามว่ามีในแอปแดงไหมครับเรื่องนี้มีในแอปแดงนะแต่ว่าในไลฟ์นี้พี่จะไม่ได้ลงแอปแดงพี่จะสอนใน TikTok อย่างเดียว ต่อนะ สุดท้ายเครื่องหมายบวกที่อยู่ฝั่งซ้ายของลบ5หมายความว่าไงพี่ ที่ไปที่มามันมาไงไอ้ทางซ้ายของลบ5มันคือค่า x ทุกค่าที่น้อยกว่าลบ5เช่นลบ6ลบ7ลบ8ลบ10ลบ100ลบ1ล้านลบ10,000ได้หมดเลยพี่เอาง่ายๆที่สุ่มมาตัวหนึ่งคือลบ6และพี่ก็เอาลบ6เนี่ยไปแทนในบรรทัดแยกตัวประกอบเช่น ไอ้กรอบสีฟ้าเห็นไหมแทน x เป็นลบ6ลบ6บวก5ตอบลบ1ลบ1เป็นเลขลบน้องจัดเลยมึงติดลบแน่ๆ ถัดไปแทน x เป็นลบ6ลบ6ลบ4ได้ลบ10ลบ10มึงเป็นเลขลบแน่ๆเลยเป็นเลขลบ และทีนี้ลบคูณลบ เป็นเครื่องหมายบวกเป็นเลขบวกเราก็เลยใส่เลขบวก เพราะฉะนั้นบนกระดานที่น้องเห็นมันคือที่ไปที่มาของบวกลบบวกที่อยู่บนเส้นจำนวนซึ่งถ้าน้องรู้ไม่ว่าโจทย์แม่งจะมาแปลกประหลาดแค่ไหนมีล็อกมีเลขยกกำลังมีติดกำลังคู่กำลังอะไรก็แล้วแต่ น้องทำได้หมดเลยเพราะน้องเข้าใจว่าที่ไปที่มาแม่งมายังไงบวกลบบวกทันไหมถ้ารู้เรื่องพิมพ์ตองสองหน่อย ขอช้าข้อเดียวและหลังจากนั้นเราจะพาวาร์ปเลยเราจะพาใส่บวกใส่ลบใส่บวกใส่ลบอย่างนี้เลยขอช้าข้อเดียวให้รู้ที่ไปที่มา เพราะน้องจะได้เอาตัวรอดจากโจทย์ที่มันแปลกประหลาดได้ ขอบคุณมากขอบคุณมาก หลังจากนั้น ขอบคุณมากทุกคน เราก็ไปดูว่าเราจะตอบช่วงบวกหรือช่วงลบวะพี่ให้น้องไปดูเครื่องหมายสมการเดี๋ยวดูตามพี่นะดูตามพี่นะเครื่องหมายเนี่ยขอบคุณมากทุกคนมันเป็นน้อยกว่าศูนย์ ถ้ามันน้อยกว่าศูนย์ช่วงที่น้อยกว่าศูนย์คือช่วงลบ ช่วงที่น้อยกว่าศูนย์คือช่วงลบเพราะฉะนั้นคำตอบของเราอยู่ในช่วงลบน้องก็ลากเส้นจำนวนในช่วงลบได้เลยช่วงลบอยู่ตรงกลาง ดังนั้นคำตอบที่ได้มันตอบว่า-5ถึง4นะ-5ลากยาว4น้องใส่เลย-5ถึง4ถึงในทางคณิตศาสตร์มันใช้เครื่องหมายลูกน้ำ-5ถึง4และ-5เอาไหมวะพี่เอาเพราะเราระบายทึบถ้าเอาน้องจัดเลยวงเล็บใหญ่ และเลข4เอาปะวะพี่เอาเพราะเราระบายทึบถ้าเอาใส่วงเล็บใหญ่เรียบร้อย